สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมมาเจอกันตอนเช้าวันศุกร์นะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันศุกร์นะคะ ก็มีน้องหลายคนทำกับข้าวแล้วก็น้องหลายคนเขาจะถามว่า เขาสังเกตมานานแล้วเนาะแล้วให้ต้องยกนิ้วให้น้องเขามากเลยนะคะ ก็คือว่าน้องเขาถามว่าทุกครั้งที่พี่พิมทำอาหารที่เป็นซุป ทำไมสามีจะต้องมีซุปเป็นของตัวเองทำไมต้องแยกถ้วยซุป ฝรั่งเขาจะไม่เหมือนคนไทยนะคะคนไทยสมมุติถ้าทำน้ำแกงทำผัดเราก็จะใช้ช้อนกลางตักทานกันไปใช่ไหมคะเพราะพี่พิมเป็นคนชอบทำอาหารแล้วชอบมีทั้งน้ำแกงผัดโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมสามีต้องมีซุปต่างหากเพราะว่าฝรั่งเขาจะมีซุปเป็น private ซุปเป็นถ้วยส่วนตัวของเขาเข้าใจไหมคะเขาจะไม่ชอบแชร์ตรงนี้เข้าใจไหมคะแรกๆพี่พิมก็เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาวะสามีอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เลยมันชินนะไข่แม็กตักมาก็จะเป็นซุปของแกไปแต่บางหน่อยสมมุติถ้าเป็นแกงส้มอย่างเงี้ย พี่พิมจะบอกแกเลยว่าไม่แกงส้มฉันต้องการ feel แบบนี้กินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะรับรู้ในบางแกงนะคะที่พี่พิมจะอันนี้โอเคนะคะก็ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ มีน้องเขาถามมาว่า พี่พิมคะจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่อะไรยังไงก็คงเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวว่ากันภายในปีนี้นะคะแต่ยังไม่ทราบเดือนนะคะ ก็แวะมาแถลงไขเรื่องนี้นิดหน่อยนะคะแล้วมีคำถามอะไรอีกเอ่ย ในเรื่องครัวทำกับข้าวขอบคุณมากนะคะที่ในเรื่องการทำครัวของพี่พิมพ์นะคะที่สามารถทำให้ทุกคน บางคนที่ไม่เคยคิดจะเข้าครัวกลับไปเข้าครัวแล้วก็ชอบทำอาหารตรงนี้เราก็ดีใจมากจริงๆนะคะที่เป็นแบบว่า อย่างน้อยเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสิ่งหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่ทำให้อีกหลายๆคนสามารถเข้าครัวรักที่จะทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ มีคนถามพี่ว่าน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักอยู่ที่55กิโลกรัมนะคะแล้วก็ส่วนสูง176ค่ะสูงปรีส ถามว่าพี่พิมพ์คะทำอาหารไทยค่ะกลิ่นมันไม่เหม็นเต็มบ้านหรอคะก็คือว่าที่นี่มันจะมีเครื่องดูดอากาศนะคะแล้วก็ทีนี้อากาศมันก็จะหายเร็วและที่สำคัญเราก็จะมีเทียนหอมจุดไว้ในบ้านมันก็จะช่วยสร้างกลิ่นมันมีสเปรย์โน่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะนี่ค่ะเขาก็จะถามเรื่องถ้วยแกง ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะก็มาตอบคำถามนะคะ แล้วเขาถามว่าน้องเขาถามว่าแล้วทำไมสามีพี่อาหารไทยแต่ละอย่างที่พิมพ์ทำมันเผ็ดแล้วสามีจะทานได้หรอคะโน่นนี่นั่นก็ ทานได้ค่ะเพราะสามีพี่เป็นคนทานง่ายแล้วก็แกชอบทานเผ็ดอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกคำถามยอดนิยมก็คือว่า ทำไมเสยผมบ่อยจังค่ะ มันติดเป็นสันดานของพี่แล้วค่ะมันหายไม่ออกถ้ารำคาญพี่พิมพ์ก็ขอโทษจริงๆนะคะแบบว่าบางทีอย่างเงี้ยผมมาบังตาแล้วพี่พิมพ์คุยพี่พิมพ์ไม่ชอบพี่พิมพ์ก็จะต้องเสย ให้มันขึ้นไปทำไมไม่ใส่กิ๊บไม่ใส่ที่คาดผมก็ดิฉันไม่ชอบใส่ค่ะดิฉันชอบอย่างนี้อะไรอย่างนี้โอเคนะคะเคลียร์จบมีเหวี่ยงกรุบกริบใช่ไหมตะกี้ ก็ นี่ไม่เข้าใจค่ะ เห็นชอบทานขิงระวังนะคะเขาว่ากันว่ากินขิงร้องงวย ก็ไม่เข้าใจ พี่พิมพ์ไม่เข้าใจค่ะ กินขิงร้องงวยคืออะไร อือหือ ก็อยากให้พี่พิมพ์ไปจ่ายตลาดนะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะไปจ่าย grocery ให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคลิปนะคะ เออไม่ใช่ทุกคลิป ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกการ repost นะคะ โอเคค่ะ แวะมาคุยกันแค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรละ เออ เรื่องสุดท้ายตะกี้แทงโก้คุยกับมีนาเพื่อนสาว ชีเป็นคนชีอยู่ที่ปารีสใช่ไหมคะ เสร็จทีนี้ชีก็ไปเที่ยวเมืองไทย แล้วตอนนี้ชีอยู่กับเอไซเออไม่ใช่เอไซพี่เอไซแล้วก็น้องก๊อฟอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวพี่เอไซด่าฉันแน่ แล้วก็ น้องป๊อปอาริยานะคะมิสคนนางโชว์ที่ทิฟฟานี่ คนสวยนะคะ เสร็จทีนี้เสร็จก็คุยกับแก แกก็ถามว่า อีล่าเหย อีล่าแต่งหน้าอยู่บ้านจะอีกู้วันกะ นี่ก็บอกว่าถูกต้องครับพี่เอ คุณน้องแต่งหน้าจะอีกู้วันเลย อะไรอย่างเงี้ย ก็แซวแกเล่น แกก็แซวเล่นกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เห็นแกว่าแกจะมาเที่ยวบ้านพี่พีม ช่วงเดือนไหนยังไม่รู้แต่แกจะมาเที่ยวประมาณ 2 วันหรือ 3 วันนี่แหละค่ะ มากับน้องกอล์ฟเจี๊ยบค่ะ ก็ welcome นะคะสองสาว แจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วยละกัน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน have a good night นะคะ ใครปาร์ตี้อยู่ก็ เที่ยวให้สนุกนะคะ ขับรถอย่างปลอดภัย เมาไม่ขับนะคะ แล้วก็เมาไม่กร่างนะคะ ทุกคน take care ตัวเองนะคะ ใครที่กำลังจะนอนก็ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ส่งจูบเข้านอน อ่ะอีกอย่างหนึ่ง อยู่ในที่ของตัวคุณ อยู่ในที่ที่ของคุณที่ควรจะอยู่นะคะ อย่าไประรานชาวบ้านเขาค่ะคำนี้พี่พิมพ์ฝากไว้ด้วยค่ะ หลายคนมากเลยค่ะ ตอนนี้เห็นแล้วปวดหัวจริง ๆ ค่ะ ฝากไว้นิดนึงนะคะ ต่างคนต่างอยู่ค่ะ ต่างคนต่างทำงานอาชีพใครอาชีพมัน อย่าไปทำร้ายกันนะคะ พูดจริง ๆ ค่ะ อย่าไปทุบหม้อข้าวคนอื่นนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ฝากไว้นะคะ ต่างคนก็มีเหตุผลในการทำงานเนาะ คนเขาจะทำงานสุจริตก็ถือว่าดีแล้วค่ะ โอเคนะคะ ทุกอย่าง ก็ไม่มีอะไรจะจบ จบไม่ได้จริง ๆ แค่นี้บายแยก ขอให้ทุกคน รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่แค่นั้นเป็นพอ แล้วจงใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าทำร้ายคนอื่นนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ จบแบบนางสาวไทย พี่เอเจ้า คุณน้องแต่งหน้าเข้มไปกะ นี่เบาแล้วนะนี่ มีนายังแต่งเข้มกว่าแหม